สวัสดีครับ มาชมพระกรุนาดูนนะครับ จังหวัดมหาสารคาม พุทธศิลป์สวยงามมากครับ เป็นพระลีลา เนื้อดิน พระสร้างอายุเป็นพันปีนะครับ พันกว่าปี พระสร้างจำนวนเยอะครับ ขุดพบเจอโดยชาวบ้านนะครับ เมื่อปีประมาณนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือก่อนกว่านั้นบางทีช่วงเวลาเนี่ยมันขุดเจอกันหลายปี แต่คนในพื้นที่เขาเก็บกันไว้นะครับ เขาก็ไม่ได้ บางคนเจอก่อนกว่านั้นอีก แต่ก็ไม่ได้เล่าไม่ได้บอก ก็เก็บกันไว้ ก็มีหากันหลายกลุ่ม แต่ก็มีกันหลายกลุ่มเล่นด้วยนะครับ ก็พระนี้เป็นพระแท้ดูง่ายครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ